Favorites of the Year เย้ <laughs> โอเคค่ะ ของเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เตรียมของมาเยอะมากๆสำหรับการสรุป Favorite ปี 2025 นะคะ ปีที่แล้วไม่ได้ทำเพราะว่าเราใช้ของเดิมๆอยู่นะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรแล้วก็ใช้อยู่อย่างนั้น ไม่ค่อยเปลี่ยนใจด้วยก็เลยอินดี้ไม่ทำซะเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้มีอัปเดตอย่างเยอะมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ตั้งใจจะลงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ อยากให้เพื่อนๆดู joy ๆสนุกๆกันไปเลยก่อนเขาดาว แต่ว่าไม่รู้พี่ตัดต่อเขาจะตัดทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดือนนี้พี่เขาตัดให้เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็มีคำถามหนึ่งนะที่เห็นได้รับมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยมากๆตั้งแต่ปีที่แล้วลากมาปีนี้เลยนะ ก็คือคำถามที่ว่าคุณเฮนคะห้องน้ำอัตโนมัติอันไหนที่คุณเฮนรู้สึกว่ามันดีที่สุดชอบที่สุดคะที่ผ่านมาตกตะกอนไม่ได้เลย ตอนนี้ได้แล้วไปเดี๋ยวพาไปดูค่ะ โอเคค่ะ มาอยู่กับน้องแล้วนะคะ และนี่คือห้องน้ำอัตโนมัตินะคะ ที่เฮนรี่ชอบที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ นั่นคือน้อง PetKit Pura Max อันนี้คือเป็นรุ่นรุ่นบุกเบิกของ PetKit เลย อยู่กับเฮนรี่มา 4 ปีแล้วทำไมยังเป็นรุ่นที่ชอบที่สุด คือก็ตกตะกอนมานาน แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันตอบโจทย์ที่สุดคือเรื่องของระบบนะคะ คือทนอะใช้มาได้ตลอด แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้กับแอปอยู่นะคะ ไม่มีความรวนเลย ไม่ใช่ไม่มีสิ มีแต่น้อยมาก คือทุกวันนี้ยังใช้งานได้อยู่ คือเป็น 10,000 หรือ 20,000 บาทนี่แหละจำราคาไม่ได้แหละที่มันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ เป็น feel เหมือนความสัมพันธ์แบบว่า toxic relationship นิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นแรกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่บ้าง เช่นพวกของเรื่องที่ว่าการทำความสะอาดมันยากนิดนึง แล้วก็บางทีทรายมันหล่นไปข้างใต้แล้วมันเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราเอาไปล้างเงี้ยค่ะ บางมุมของตัวเครื่องมันจะมีความคมหน่อยๆ มันเลยต้องระวังเรื่องบาดมืออะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังชอบอยู่ดี ที่ผ่านมาเวลาคนถามว่าชอบอันไหนมากที่สุดก็เลยจะตอบยากนิดนึง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าก็คงเป็น PetKit Pura Max อะคือต้องยอมเรื่องระบบเขาจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยยังใช้อยู่ แล้วด้วยความที่มันไม่สามารถที่จะตัดใจทิ้งได้เลยอะทำไมต้องทิ้งวะในเมื่อมันใช้ได้แล้วก็ใช้ดีอยู่เงี้ย ก็เลยกลายเป็นห้องน้ำอัตโนมัติที่เฮนรี่ชอบที่สุดตอนนี้นะคะสำหรับ PetKit Pura Max โอเคค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เฮนรี่บอกว่าไม่สามารถตัดใจทิ้งเจ้าตัว PetKit Pura Max คุณปู่คนนั้นไม่สามารถทิ้งน้องได้เลยถึงน้องจะแก่แค่ไหน สิ่งที่เกิดขึ้นคือจัดมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะ หน้าตาเนี่ยคล้าย PetKit Pura Max เลย แต่ว่าเป็นรุ่นอัปเกรด น่าจะเป็นรุ่น Pro 2 อะไรเงี้ย คือเฮนเพิ่งกดมาเพิ่มสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ใช้มาได้ไม่ถึง 2 อาทิตย์นะ คือส่วนตัวเนี่ย คือมันก็เหมาะแล้วที่จะเป็น Favorite นะคะ เพราะว่าซื้อมาอีกรุ่นอะซื้อมาเพิ่มอะทุกคน แต่ว่ารุ่นนี้คือมีกล้องด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ย overall มันจะดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเฮนรี่ขอใช้อีกสักพักใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะมาทำ full review ให้ด้วยนะคะ ทุกคนแบบว่าจัดเต็มกันเลย หน้ามันกว้างขึ้นด้วยเห็นไหมแล้วก็เฮนรี่ซื้อบันไดมาเสริมเพิ่มแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาวางนะคะ รักน้องอะจะไม่ลืมที่จะพูดถึงทรายแมวไม่ได้รีวิวในคลิปยาวกันนานมากนะคะ จะให้ favorite 2 ตัวนะคะ แบ่งเป็นตัวเต้าหู้แท่งนะคะ เต้าหู้แท่งนะคะเฮนนี่จะชอบของ LifeMate ที่สุดนะ คือใช้แต่แบรนด์นี้นะคะ ลองนอกใจไปลองอันอื่นก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยเขาจับตัวเป็นก้อนค่อนข้างดีเลย คือทรายมันจะไม่ค่อยแตกอะคือนึกภาพเวลาที่เราใช้ทรายเต้าหู้อะเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยทรายมันจะค่อยๆแตกค่อยๆแตกเวลาเราตักอะแล้วทรายมันจะสกปรกไวมากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคืออยู่ได้นานมาก ทั้งนี้เราก็ควรที่จะล้างกระบะทรายบ่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยคือข้อดีอย่างคือมันแทบจะไม่เหม็นกลิ่นแอมโมเนียเลย คือมันจะไม่ฉุนอะถ้าเกิดว่าทรายตัวไหนเหม็นฉุนแอมโมเนียปุ๊บเนี่ยเฮนนี่จะไม่ใช้เลยเพราะว่าสงสารจมูกแมวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยโอเคมากเลยนะคะ ไม่เหม็นแอมโมเนียเลย เชื่อไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยเฮนรี่ฝืนมากกับการใช้ทรายเต้าหู้แท่ง เพราะว่าใช้ทรายภูเขาไฟทีไรก็รู้สึกว่ามันเหม็นเหลือเกินทำไมมันติดกระบะติดห้องน้ำอะไรขนาดนี้ แต่ว่าพอเจอตัวเนี้ย happy เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแบรนด์อะไรอะ Sand Revolution หรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างเฮนรี่จะพยายามติดตะกร้าไว้ให้ไปลองกันได้ อันเนี้ยจริงๆมันมีหลายสีมาก แต่ที่เฮนชอบที่สุดเลยคือสีม่วง มันจะเป็นขนาดเม็ดเล็กที่สุดของเขานะคะ คือฝุ่นน้อยมาก คือเขาจะหาว่าอวยไหมถ้าเกิดว่าบอกว่าแบบคือแทบไม่มีฝุ่นเลยอะคือแนะนำไปหลายคน มันแทบไม่มีฝุ่นจริงๆ ทุกคน คือมัน friendly กับจมูกแมวมาก แล้วก็ข้อดีอย่างคือเขาอะจับตัวเป็นก้อนดีมาก คือบางทีอะมันเป็นโคลนถูกต้องไหมเวลาใช้ทรายภูเขาไฟมันเป็นโคลนมันแบบมันสกปรกไวอะแต่ว่าตัวเนี้ยทำให้ห้องน้ำอัตโนมัติเนี่ยใช้ไปได้นานขึ้น ทั้ง2ตัวชอบทั้งคู่เลยไปลองกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของน้ำพุกันสักนิดหนึ่ง หยิบมาเครื่องเดียวเลยสำหรับ Favorite ปีนี้นะคะ นั่นคือตัวน้ำพุแมว One is All นะคะ ชื่อรุ่นเขาอะไรไม่แน่ใจ ลืมแล้วแต่ว่าความชอบเนี่ยมันชัดเจนมาก ก็ต้องให้เขาอะสำหรับปีนี้นะคะที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ consistent มากๆ ในเรื่องของเรื่องแบตนะคะ ตั้งแต่ใช้มายังไม่เจอปัญหาที่ว่าแบตมันหมดกลางคันอะไรเลยนะคะ happy กับเรื่องแบตมากๆ พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นน้ำพุแมวไร้สายจริงๆนะคะ2เซนเซอร์แม่นมากๆ ไม่เคยพลาดสักรอบเลยอะคือชอบมากนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพจริงของเขาเลยนะคะทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างดูแล้วขัดใจนิดนึงด้วยความที่มันเป็นน้ำพุแมวที่ใช้วัสดุสแตนเลสเป็นหลัก มันเลยจะเห็นคราบง่ายนิดนึง แต่ว่าเฮนรี่ไม่ค่อยซีเรียส เมื่อเทียบกับเรื่องที่ว่าเซนเซอร์เขาแม่นมากนะคะ แล้วก็ตัวแบตอยู่ได้นานมาก อันนี้คือชอบที่สุดแล้วนะคะ ลองค่ะ มาค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันกับหมวดที่นอนกันนะคะ เอานี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอันนี้คัดมาให้แล้วว่าแมวบ้านนี้ชอบมากนะคะ อันแรกจะเป็นที่นอนของ Woolly Paws นะคะ อันนี้พี่โบชอบมาก คือเป็นที่นอนประจำของพี่โบเลย แต่ว่าแมวตัวอื่นก็ชอบนะคะ คือมันมินิมอลอันดับแรก แต่ว่าข้อดีอย่างนึงนะคะ คือมันสามารถจัดรูปแบบที่นอนได้หลายแบบมากเลย คืออย่างแรกคือเราจะเอาเบาะอันนี้ออกก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยยกเว้นตัว กระดาษข้างในจะซักไม่ได้ แต่ว่าจะบอกคือข้อดีอะทุกอย่างคือมันสามารถซักอบได้แบบทำไปเลยอะคือมันไม่พังมันทนมากนะคะ อันนี้ถอดออกไปซักได้นะเฮนซักมาหลายรอบแล้วนะคะ คืออันนี้ถ้าถอดออกใช่ปะมันก็จะกลายเป็นที่นอนที่ เห็นไหมเป็นที่ฝนเล็บเห็นไหมนี่เฮ้ยไปรีบมานะ เฮ้ยนี่ <laughs> หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาตัวที่ฝนเล็บอันเนี้ยยกออกไปเลย แล้วจะให้เป็นที่นอนเป็นผ้าแบบฟีบๆก็ได้ คือมันจัดได้หลายแบบมากๆแล้วมันก็สวยด้วยนะคะ อันนี้ใช้ดีมากเลย อันนี้เป็นโซฟายักษ์ของคาฟโบนะคะ เป็นโซฟายักษ์แล้วก็ยักษ์ก็นอนอีกทีนึง เป็นที่นอนฝนเล็บ เป็นดีไซน์โซฟาที่ใหญ่มาก แล้วแมวเฮนรี่ก็ชอบมาก สภาพมันจะแบบใกล้ละ <laughs> ใกล้ละทุกคน เพราะแมวชอบฝนมากๆเลยนะคะนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมสวยมันใหญ่มากเลยนะคะทุกคนนะเผื่อใครอยากได้โซฟาที่รับเล็บอันแบบอันจัมโบ้อันสวยๆเก๋ๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่ารักมากคุณภาพแล้วเขาทำออกมาดีมากเลยนะคะ การยึดติดของตัวพนักหนูเงียบแม่ทำไมกับฐานอันเนี้ยแข็งแรงมากนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากแมวชอบมากเลย อันนี้ก็เป็นของคาฟโบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นในรูปแบบของที่นอนที่ใช้ตัวผักตบชวาในการสานนะคะ อันนี้จะเป็นงานของชาวจังหวัดชัยนาทเป็นคนไทยทำเองเลยนะคะ ถ้าถามเฮนเฮนชอบอันนี้ที่สุดมันเป็นทรงแบบ รังนกกับทุกคนมันสวยปะแล้วก็ใช้ฝนเล็บได้ด้วยนะคะ อันนี้ตอนถ้าเพื่อนๆกดไปแล้วออกแกะออกมาใหม่ๆอ่ะกลิ่นผักตบชวาจะชัดมาก มีความยืดหยุ่น น่ารักมากเห็นไหมคือแมวชอบอะไรที่มันธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องไปเอาผ้ามาปูอะไรเพิ่มเลย อันนี้ไว้ เดี๋ยวจะได้มาพังในคลิป favorite นี่แหละที่นอนฉันอันละ100 กว่าบาทแต่แมวชอบมาก ทุกคนอันนี้นะครับเฮนจะเรียกว่าหลุมอวกาศละกัน คือต้องให้เขาอะต้องให้เขาทุกคนคือพี่เบิร์ดแม่ขอโชว์ดีไซน์แป๊บนึงได้ไหมลูกแป๊บนึงลูกแม่ขอโชว์ดีไซน์แป๊บนึงพี่เบิร์ดแม่ขอร้องแม่ขอร้องแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนี้เป็นแบบนี้ทุกคนเชื่อไหมว่า100 กว่าบาทแต่ว่าเกินคาดมากในแง่ที่ว่าแมวชอบมากทุกคนกดไปใช้ได้นะคะ เป็นที่นอน อวกาศแมวแมวชอบมากๆ แล้วก็มีลูกบอลโอ้ยแล้วก็มีลูกบอลตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆกดไปจะได้ตัวฐานไม้มาแล้วก็ตัวหลุมนะคะ แล้วก็ประกอบเองได้เลย เขาจะมีที่ไขให้นะ อันนี้เป็นไซส์ M นะทุกคนนะ เดี๋ยวตรงนี้เฮนยอมหน้ามืดนิดนึงละกันเพราะมันย้อนแสงแต่ว่าต้องพูดถึงนะคะนั่นคือตัวที่นอนของคาฟโบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นที่นอนที่เราสามารถ create design ได้ เพราะว่ามันเป็นบล็อกๆเห็นไหมแมวชอบอันนี้สุด นี่ชอบอันนี้ที่สุดนะคะ แล้วก็เอามาต่อเพื่อนๆก็ซื้อไปเป็นชิ้นๆไปต่อได้นะคะ อันนี้แต่งบ้านสวยแล้วก็ทนด้วยแล้วแมวก็ชอบด้วย เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดู นี่ เป็น feel เนี้ยทุกคนเห็นไหมแล้วก็เอามาต่อเองได้เลย ขนฉ่ำอันนี้ใช้ดีเหมือนกันนะคะเคค่ะทุกคนของรกนิดนึงต้องขอโทษอีกรอบนึงนะคะ วันนี้เราเน้นเนื้อหาล้วนๆ <laughs> ส่วนเรื่องความรกของห้องแมวปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับเรื่องของหมวดการดูแลแมว Favorite ประจำปี 2025 กันต่อนะคะ ขอมาพูดถึงตัวหวีแมวนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าสำหรับปีนี้นะคะ หวีแมวที่เฮนรี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน่าจะเป็น Favorite แหละเพราะว่าจับทุกวันจริงๆนะคะ ใช้ทิ้งใช้ขว้างเพราะว่ามัน มันถูกอ่ะ มันถูกสำหรับเฮนมันหลักร้อย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าคือหลายคนเนี่ยที่เคยดูรีวิวหวีเฮนเนาะคือเฮนมีหวีแมวก็ประมาณหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะที่สุดแต่ว่าก็มี แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลักพันเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ดูด้วยตาเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยคือเป็นหวีหลักพันหมดเลยนะคะ เป็นของ Chris Christensen เฮนรี่ชอบมากนะคะ แต่ว่าจะยังไม่ได้เป็น favorite ของปีนี้นะคะ จะให้เป็นของตัว Home Run ตัวนี้นะคะ อันนี้หลักร้อย ถ้าจำไม่ผิดเฮนรี่ได้มาแค่ประมาณ 300 กว่าบาทเองทุกคน คือ feeling มันอะเอาจริงๆนะ พูดกันตามตรงมันแทบไม่ต่างกันเลย แล้วด้วยความที่มันไม่ได้แพงมาก เราเลยแบบไม่มา worry ว่าแบบมันไม่หายมันอะไรคือวางทิ้งวางขว้างกลายเป็นว่าทุกวันนี้หยิบมาใช้ทุกวันแล้วมันก็หวีน้องแมวได้ดีมากเลยนะคะ น้ำหนักอะไรเงี้ยกำลังดี การเก็บงานก็โอเคด้วย แล้วก็ที่รู้สึกประทับใจคือเขามีปลอกเก็บหวีให้ด้วยนะคะทุกคน กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเก็บไว้ในนี้หมดเลยนะคะ ชอบมาก เผื่อว่าใครอยากได้หวีดีๆ แต่ว่างบจำกัดอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยา Ear Cleansing เป็นน้ำยาเช็ดช่องหูน้องแมวนั่นเอง ตัวนี้คือขอเล่านิดนึงก่อนว่าเฮนเนี่ยเลี้ยงแมวนะคะ 8 ตัวนะคะ 7 ตัวเนี่ยเป็น British Shorthair 100% คือแทบจะไม่ได้ไปยุ่งกับหูเขาเลย เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาขี้หู ก็เลยจะไม่เอาพวกของเหลวพวกนี้ไปกระตุ้นทำให้มันชื้นหนักกว่าเดิม ถ้าจะเช็ดก็คือใช้แค่ผ้าเป็นแผ่นๆเช็ดเฉยๆ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นน้องโบไง เป็นพันธุ์ Scottish Fold นะคะ เขาจะมีขี้หูเยอะมากๆ ด้วยความที่เป็นสรีระหูของเขาเนี่ย มันเลยไม่พ้นกับการที่ต้องมีน้ำยาเช็ดช่องหูนะคะ แล้วเฮนเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจ product น้ำยาเช็ดช่องหูได้ยากมากๆ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คุณหมอแนะนำเฮนรี่มาอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้เป็นของ Auto Sense เป็นของ Wet Sinova แหละทุกคนตัวนี้นะคะ แล้วก็มี Neem Oil นะคะ ที่มีส่วนผสมที่มันเหมือนช่วยดูแลในเรื่องของไรในหูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึงตัวแปรงสีฟัน แล้วก็ยาสีฟัน เอายาสีฟันก่อนละกันนะคะ เอามาให้ดูเป็นกล่องเลย เพราะเวลาที่เฮนซื้อทีเนี่ยจะตุนนะคะ เพราะว่าเฮนแปรงฟันน้องแมวทุกวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเฮนตามหายาสีฟันที่คุณภาพเนี่ยมันไว้ใจได้ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แรง เพราะว่าเราเนี่ยแปรงฟันทุกวัน ถ้าคนที่แปรงฟันแมวทุกวันเนี่ยจะได้ซื้อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็เหมือนคนอะอุ้ยยาสีฟันหมดต้องซื้อใหม่ แต่ว่าคนที่ไม่ค่อยแปรงฟันแมวเนี่ยหลอดนึงใช้ได้กี่ปีจ๊ะ <laughs> แซวแซวไม่เป็นไร ปีหน้า New Year New Me นะคะ แปรงฟันแมวทุกวันกันนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นของ Virbac นะเฮนรี่จะชอบกลิ่นวานิลามินเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Virbac นะคะ Virbac ชอบมากนะคะ อันนี้ชอบมาก แปรงฟันน้องแมวโอเคเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย ที่ชอบกลิ่นวานิลามินเพราะว่าเราแปรงฟันแมวเป็น เราไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบกลิ่นไก่กลิ่นอะไรเงี้ย มันไม่หอมอะแต่ว่าเนี้ยแปรงแล้วกลิ่นปากแมวแล้วมันหอมอะมันน่าจุบุจุบจุบอะตัวนี้จะเป็นแปรงสีฟันที่เฮนใช้ณปัจจุบันนะคะ คือ favorite ของเฮนเนี่ย เฮนจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าว่าแปรงสีฟันแมวที่เฮนรี่ชอบเนี่ย เฮนรี่ชอบความด้ามเล็กๆแบบนี้ แล้วก็หัวเล็กๆแบบนี้ แล้วก็หัวแปรงเนี่ยจะเป็นหัวแปรงที่มีความนุ่มนะคะ เวลาที่แปรงไปเนี่ยมันจะไม่บาดเหงือกน้องนะคะ ลองค้นหาเองได้เลยในตลาดแบบเนี้ยคือโอเคหมด เน้นฝึก นะคะ ไม่ต้องใช้แปรงอะไรใหญ่ๆ เอาเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันที่เฮนใช้นะปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ยคือของ My Pulse นะคะ แล้วตอนนี้กดมาเนี่ยราคาไม่แพงหลักสิบแล้วเขาก็มีกระปุกแยกมาเห็นปะเฮนรี่ก็เลยแยกเป็นของใครของมันหมดเลยเห็นไหมอันนี้ของบิลลี่ เนาะอันนี้ก็ของปิ้งป้องเห็นไหมเป็นของใครของมันหมดเลย ทุกคนจะมีแปรงสีฟันเป็นของตัวเองหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Product ของคนไทยเลยนะคะ เป็นน้ำยาเช็ดคราบน้ำตา เป็นนี้เป็นของ Puffin นะคะ ใช้ดีมากเลย คืออันนี้ตอนแรกอะโดนตกด้วยความที่packaging นางสวย แต่พอใช้จริงๆแล้วนางใช้ดีนะทุกคนนะ ใช้กับพวกสำลีนะคะ โปะไปที่รอบดวงตาประมาณ 3 วิอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเช็ดออก นี่น้องหมาน้องแมวใช้ได้นะคะ อุ้ยอันนี้ไม่ค่อยพูดถึงเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆก็พูดถึงบ่อย แต่ว่าแค่ในคลิปยาวไม่เคยหยิบมาพูดเลย นั่นคือตัวหยดหลังป้องกันพยาธิเห็บหมัดของน้องแมวนะคะ จริงๆเฮนนี่ชอบ 2 ตัวนะจะมีของตัวบราเวกโตแต่ว่าอันนี้ใช้แบบจริงๆ ต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยคือของตัว NexGard Combo นะคะ ตัวนี้เนี่ย1ครั้งอยู่ได้ 1 เดือนนี่หยด 1 ครั้งอยู่ได้ 1 เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าตัวหยดหลังคอป้องกันพยาธิเห็บหมัดเนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อน ไปเรียนรู้วิธีการใช้อย่างถูกต้องก่อนนะคะเนาะมันจะได้ปลอดภัยกับน้องนะคะ อันนี้เฮนนี่ก็ใช้ตลอดเลย เพราะว่าเขาป้องกันได้เยอะอะทุกคน แต่ว่าน้ำมันจะเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะต้องรอให้มันแห้งนานหน่อยนะคะ มันไม่ได้ข้นนะ แต่ว่าน้ำมันเยอะ แต่ว่าเฮนรี่ก็โอเคอะเพราะว่ามันป้องกันได้เยอะนะคะ ตัวนี้เผื่อใครอยากลองของ NexGard Combo ไปหาข้อมูลเพิ่มกันดูนะคะ ต่อไปนะคะตัวเจลลดก้อนขนนะคะเฮนรี่ชอบตัวนี้เพชร AG ถือว่าเป็น favorite เลยแหละ ในแง่ที่ว่าเจลลดก้อนขนเนี่ยแมวแต่ละตัวเนี่ยกินไปอ่ะผลตอบรับอ่ะมันแตกต่างกันไปแต่ละตัว คือบางคนเนี่ยอุ๊ยอันนี้ฉันใช้แล้วดี แต่ว่าบางคนคือใช้ไปแล้วอุ๊ยแมวฉันอ้วกแมวฉันระคายท้องอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่มันเป็นเจลลดก้อนขนเนาะแมวบางตัวมันก็ react แตกต่างกันไป แต่ว่าเฮนเนี่ยเลี้ยงแมว8ตัวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ใช้แล้วโอเคกับทุกคนเลยนะคะ ทุกตัวคือกินแล้วมันช่วยเรื่องก้อนขนได้จริงนะคะ แล้วก็น้องกินแล้วไม่ระคายท้องไม่อ้วกด้วยนะคะ แวะมาที่อาหารเสริมนิดนึงละกัน 2 ตัว ใครดูช่องเฮนรี่น่าจะเห็นตัวนี้ตลอดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงไตนะคะของเรนาวาส love มากให้อยู่ให้ต่อไปนะคะ เป็นบำรุงไตน้องแมว ต่อไปตัวนี้เป็นบำรุงขนน้องแมวนะคะ ตัวนี้ให้อยู่ให้ต่อไปไม่รู้กี่กระปุกแล้ว เป็นของเพชรเซเล็กนะคะ เป็นของอินเทเวต้าจ้า เห็นว่ามันช่วยในเรื่องของขนร่วงนะคะ แล้วก็น้องแมวใครที่ดูแบบว่าขนฟีบๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยกินแล้วดูมีความแบบว่าฟูพองขึ้นนะ แต่ว่ากระปุกหนึ่งไม่มีทางเห็นผลทุกคนมันต้องให้ไปเห็นว่าประมาณ 3-4 กระปุก แล้วก็ดูเลยว่าน้องจะดีขึ้นไหม แต่เฮนเนี่ยให้ต่อเนื่องมาตลอดแล้วรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นนะคะสองตัวนี้บำรุงไตบำรุงขนค่ะ ทุกคนคะ อันนี้เฮนรี่ลืมหยิบตัวเครื่องของน้องมา แต่ว่าไม่เป็นไร อยากอธิบายให้ฟังว่าทำไมอันนี้เป็น favorite นะคะ ของเรื่องของการโกนขนอุ้งเท้าแมวนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องให้ดู ปึ้งนะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วอันนี้มันเป็นแบตเตอรี่เนาะ เวลาที่เราโกนขนน้องแมวเนี่ยค่ะ เครื่องก็จะดูดขนเข้าไปในนี้เลยนะ คือหลายคนจะใช้เป็นเหมือนแบตเตอรี่โกนขนอุ้งเท้าน้องแมวอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนขนมันร่วงตามพื้นใช่ไหม แต่ว่าพอตัวนี้ได้รีวิวมาปุ๊บอะกลายเป็นว่าชอบใช้แต่อันนี้เลย เพราะว่ามันโกนขนอุ้งเท้าแมวดีมาก เราอะไม่ต้องมาเสียเวลา แบบว่าดูดขนแมวที่มันกองตามพื้นเลย เพราะว่าอันเนี้ยจะดูดเข้าเครื่องให้เลยนะคะ อันเนี้ยรีวิวไปบ่อยมากเดี๋ยวจะแปะให้ดูว่ามันใช้งานยังไง เนี่ยใช้ดีมากเป็นของ One is All เหมือนกันนะคะ เป็นแบตเตอเลี่ยน นี่ แบบนี้โกนขนอุ้งเท้าแมวดีมากนะคะ แล้วก็ดูดเข้าเครื่องเลย ง่ายอ่ะกลายเป็นว่าติดใช้อันนี้ไปแล้วนะคะ มาถึงในหมวดของเล่นน้องแมวกันค่ะ อันนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะสำหรับไม้ตกแมวอันนี้เป็นของคาฟโบอีกแล้วนะคะ ชอบของเขาหลายตัวมาก คือหลายคนเคยได้ยินไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวอ่ะไม่ควรให้เขาไปวิ่งไล่แสงเลเซอร์ คืออะไรพวกนั้นอ่ะมันสามารถไปกระตุ้นทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นแมวที่ขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยได้ เพราะว่าเลเซอร์อ่ะเราเปิดไปอ่ะเขาไม่สามารถจับต้องได้ คือเขาจะไล่ไม่ได้สักที คือเหมือนมีความเป็นแบบเฮ้ยฉันเป็นนักล่านะ แต่ฉันล่าอีแสงเลเซอร์นั้นไม่ได้เลยอ่ะมันเลยเป็นที่มาของคำว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวไม่ควรให้ไปเล่นเลเซอร์อะไรแบบนั้นบ่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยนะคะ มันมีแสงสีแดงแบบนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ แล้วมันก็อยู่ในรูปแบบดีไซน์ของที่มันเป็นเส้นแบบนี้อ่ะทุกคน จริงๆมันได้มายาวมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่อยๆตัดออกได้ แมวชอบอะไรที่มันเป็นสายๆแบบนี้มากนะคะ แล้วพอมีสีแดงแบบเนี้ย มันเลยทุกคน แมวชอบมากนะคะ อันเนี้ยเราสามารถเอาไว้ให้เล่นแบบมันๆได้ หรือว่าถ้าจะเอาไว้เล่นแบบจ็อกกิ้งให้แมวแบบว่าเดินออกกำลังกายบริหารร่างกายอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน เป็นของเล่นแมวที่ดีมากๆอันนึงเลยนะคะ ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่เฮนรี่มองว่าคุ้มนะ แต่ว่าอันเนี้ยเตือนด้วยความหวังดีนิดนึง ระวังน้องอมเข้าไปอันนี้เข้าไปตรงๆนะคะ กลัวว่ามันจะแบบว่าดันกลับแล้วหลุดเข้าปากน้องอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงที่เหลือคือดีมากๆ เวลาจะชาร์จได้ ตรงนี้ชาร์จได้ <laughs> นี่ชาร์จตรงนี้ได้ หรือว่าจะชาร์จด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะโซล่าหรอเนี่ยทุกคนพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้นะคะ ชอบมากเฮ้ยเยี่ยมมัน ชอบมาก ต่อไปนะคะสเปรย์มาทาทาบิจ้า ตัวนี้จึ้งมากนะคะ ทุกคนกดไปใช้ได้เลย เป็นสเปรย์มาทาทาบิ รู้จักมาทาทาบิกันไหม มัน feel เหมือน catnip อะไรอย่างเงี้ยทำให้น้องฟินนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่สักพ่นหนึ่ง สักพ่นหนึ่งคือจบ ถ้าแมวตัวไหนชอบเนี่ยจะฟินมาก ฟินไหมพี่อาเมินฟินไหมคะ พี่อาเมินฟินไหม มัน ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องชามกันดีกว่านะคะ เอาเป็นชามน้ำก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นชามของ Woolly Paul นะคะ ไม่ได้แค่มีดีแค่เรื่องมินิมอล แต่ว่าวัสดุอะไรเขาดีมาก จะเป็นชามน้ำแบบนี้นะทุกคน ที่ชอบคือมันสวย แต่ว่าวัสดุอะไรเงี้ยก็ดีตามมาด้วย อย่างเช่นตัวชามน้ำตัวเนี้ยทุกคน หนามากนะคะ หนาดีมากๆเลย อันนี้ก็ดีมากๆเลย นี่แล้วก็มีที่กันขยับกันเลื่อนด้วยนะข้างใต้ตรงนี้นะคะ เผื่อใครอยากซื้อไปถ่ายคอนเทนต์เล่นๆว่าเอากล้องมาตั้งไว้ตรงเนี้ยเราก็จะเห็นน้องกินน้ำแบบน่ารักน่ารัก เนี่ย ตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าวสวยๆดีอันนี้ชอบมากเลยแมวเฮนรี่ก็ชอบกินน้ำจากอันนี้มากๆเลยนะคะอันนี้ที่สำคัญถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันดีหมดแต่ว่าแมวเฮนรี่ไม่กินเลยก็คงไม่หยิบเอามาเป็น favorite นะคะแต่ว่าอันนี้แมวเฮนรี่ชอบกินน้ำในนี้มากๆเลยนะต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นชามน้ำเหมือนกันทุกคนแต่ว่าตัวชามจะเป็นวัสดุสแตนเลสแบบนี้นะคะอันนี้คืออยู่กับเฮนรี่มานานมากน่าจะ6ปีได้แล้วนะคะเป็นชามของซูคินะเพตโตอันนี้คือจริงๆอ่ะตั้งใจเอามาเทน้ำให้น้องหมากินนะคะแต่ปรากฏว่าพี่โบนะคะแล้วก็แมวตัวอื่นชอบกินน้ำกับอันนี้มากๆอันนี้เป็นไซส์ L พอมันเป็นไซส์ L ปุ๊บเนี่ยพอแมวนั่งกินนะคะความสูงมันกำลังพอดีกับแมวมากๆเลยวัสดุอะไรเขาเคลือบออกมาสวยมากทุกคนจะล้างจะเอาเข้าเครื่องล้างจานคือได้หมดใช้มาจะ 5-6 ปีแล้วอะยังไม่มีรอยทุกคนอันนี้ใช้ดีมากนี่ อยากให้ mass มากอันเนี้ยคนกดไปใช้ตามก็บอกว่าแมวกินน้ำกับอันเนี้ยกันเยอะมากอยากให้ลองนะคะสีขาวสวยต่อมานะคะอันนี้จะเป็นชามอาหารเปียกคือรีวิวบ่อยมากนะคะซื้อมาหลายปีทุกวันนี้ก็ใช้อยู่มันทนมากๆเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครเป็นสายให้อาหารเปียกให้บาฟนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งมากๆมีหลายสีหลายลายให้เลือกเลยดีมากๆค่ะอันนี้จะเป็นชามอาหารเม็ดเดี๋ยวทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยจะพยายามติดตะกร้าไปให้เพราะบางอันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชื่อแบรนด์เนาะข้อดีของมันคือปากชามเนี่ยมันกว้างมากๆทุกคนแล้วก็ตัวความสูงเนี่ยสามารถปรับได้แล้วมันเป็นความสูงที่กำลังพอดีกับน้องแมวเลยแล้วก็เราสามารถปรับได้ว่าอยากได้สูงประมาณไหนตามล็อกที่เขาทำไว้ให้นะคะทุกคนความเอียงปรับได้ นี่เห็นไหมปรับได้ทั้งความสูงทั้งความเอียงเลยห้องน้ำอัตโนมัติจบไปแล้วนะคะมาพูดถึงกระบะทรายปกติกันนะคะกระบะทรายทั่วไปที่เอนดี้ชอบเนาะจะมี2แบรนด์คืออันนี้จะเป็นของ Woolly Paul นะคะอันนี้คือใหญ่นะถ้าเกิดว่าจะกดตามกันเนี่ยไปดูไซส์ดีๆนะเห็นปะมันแทบจะมีความไซส์ว่าจัมโบ้ใหญ่พอๆกับดูอิดเลยวัสดุดีทั้งคู่นะคะใครอยากได้กระบะทรายยักษ์ๆหน่อยที่มันวัสดุดีอ่ะให้ไปทางดูอิดอันนี้เลยนะคะมันดีในแง่ที่ว่าคือเขาเคลือบกระบะทรายมาดีมากๆคือจะล้างจะขัดแค่ไหนเนี่ยเฮนดี้ใช้มาเนี่ยยังไม่มีเป็นรอยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างหายห่วงในเรื่องของการที่มันไม่ค่อยสะสมสิ่งสกปรกแบคทีเรียอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคลือบมาดีกดมาแล้วจะได้ที่ตักแบบนี้เลยหรือเปล่าอันนี้เฮนดี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าอันนี้ต้องซื้อแยกไหมนะแต่ว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่เฮนดี้มองว่าคุ้มนะแล้วก็ใหญ่ใหญ่มากอันนี้จะเป็นของ Woolly Paul อันนี้ไม่มีที่ตักให้นะอันนี้เฮนดี้เอามาใส่เองมีความมินิมอลสวยเลยแหละเหมือนแต่งบ้านเลยนะคะสำหรับ2ตัวนี้ โอเค Favorite ชิ้นสุดท้ายนะคะคือเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะเป็นของ Shark ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่น้ำหนักเบามากแต่ว่าดูดแรงมากๆเลยคือหลายคนเนี่ยเวลาดูคลิปเฮนเนี่ยส่วนใหญ่เฮนก็จะแนะนำว่าแบบ Dyson Dreame อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือเฮนอะได้จากรีวิวมาแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยคือใช้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหลักเลยค่ะคือมันเบามากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ดูดแรงมากๆเลยนะคะนึกภาพเวลาที่เหมือนมีทรายภูเขาไฟกองตามพื้นเยอะๆอะบางทีเวลาเราดูดไปอะทรายมันก็จะกระเด็นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเก็บหมดทุกเม็ดเลยค่ะแล้วข้อดีคืออะไรรู้ป่ะข้อดีคือ อันเนี้ยจะเป็นถังเก็บฝุ่นนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ สมมติอะเราดูดฝุ่นใช่ไหม ปุ๊บเราดูดฝุ่นเสร็จเนี่ยเราวางไว้บนแท่นนะคะ ตัวแท่นเนี่ยจะเก็บฝุ่นเองเลย นี่นะคะ อันนี้ตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ได้นานมากๆเลยนะ ชอบมากๆค่ะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะ เผื่อใครอยากใช้กันนะ นี่เบามาก ยัง เขาอัดคลิปกันเสร็จหมดละ ยัง <laughs> หมดแล้วค่ะสำหรับ Favorite เอาซะเหงื่อตกเหมือนกันนะคะ วิ่งไปวิ่งมาคลิปนี้อยากให้เห็นว่าเฮนรี่เนี่ยตั้งใจทำมากๆ ทุกตัวเนี่ยเป็นอันที่เฮนรี่ชอบจริงๆ แมวบ้านเฮนรี่ชอบจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เฮนรี่ไปก่อนนะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งปีเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามช่องของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย ปีหน้าเราจะทำอะไรลูก ปีหน้าพี่มาเบิ้ลจะทำอะไร นอน <laughs>